Yes.
นี่ครับ นี่คือศูนย์ควบคุม
เลี้ยวขวา30ไป
ปฏิบัติการการทิ้งระเบิดบนอากาศของเรา
กด ทู และ30 40
ซึ่งจะมาตั้งชั่วคราวอยู่
กด 30
นะครับ
กด30
เราจะตั้งกันชั่วคราว
40 25 22 23
ซึ่งเราจะทิ้งระเบิดกันในเดินเขา
2 Bravo Alpha South 3 254.
บนนู้นนะครับ อีกไม่นานเราก็จะทิ้งกันแล้ว เดี๋ยวรอดูกัน ว่าเราจะทิ้งกันยังไง
Yes. เลี้ยวขวา 30ไป
นี่คือ ห้องปฏิบัติการของเรา
กดทู และ 30 40กด 30
ซึ่งจะใช้จอย ในการบังคับเครื่องบินการทิ้งระเบิด
กด30 40
แล้ว จอยนั้นก็จะบังคับในส่วนของเครื่องบิน
25 22 23
ไว้ทิ้งระเบิด
2 Bravo Alpha South 3 254.
ดูนะครับ นี่คือสภาพภูเขา เดี๋ยวเรามาดู Before กับ After กันนะครับ ว่าการทิ้งระเบิดจะเป็นยังไง
Yes. เลี้ยวขวา30ไป กดทู และ30 40กด30 กด30 40 25 22 23 2
เห็นเครื่องบินไหมครับ
Bravo Alpha South 3 254.
บินมาแล้ว เครื่องบินของเราครับ โอ้ ว้าวทิ้งระเบิดแล้ว ดูนั่น ดูนั่น มันทิ้งระเบิดแล้ว โอ้ภาพสวยงามมาก โอ้ โอ้